รีวิวเซ็ตแปรงขัดส้วมไป เอ้ยไม่ใช่เซ็ตแปรงขัดล้อไป มีคอมเมนต์ขอเข้ามา ขอให้รีวิวสว่านแบตตัวนี้ด้วยมาค่ะกล้วยจัดให้ ตอนซื้อมานะคะ แพ็คมาในกล่องแบบนี้เลย แล้วก็มีอุปกรณ์หัวสว่านต่างๆ เนี่ย ครบเลยแต่เนี่ย พี่บูมหยิบไปใช้ไม่รู้ไปวางไว้ไหนบ้างละ สว่านแบต Stanley ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่น Fat Max วี สองสิบ ค่ะ ที่ซื้อ Stanley มาเนี่ย เพราะว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยสามารถใช้กับอุปกรณ์อื่นๆของ Stanley ได้ด้วยค่ะ อย่างของกล้วยเนี่ยมีลูกหมูค่ะ ซื้อมาเป็นเซตเต็มนะคะ มีแบตมาให้ สอง ก้อน พร้อมแท่นชาร์จ แบตเตอรี่ที่เขาให้มาเนี่ยเป็นสอง แอมป์ hour นะคะ แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะใช้ยาวๆ ไม่ชาร์จบ่อยๆ เนี่ยกล้วยแนะนำให้ซื้อเพิ่มเลยค่ะ สี่ แอมป์ hour ตัวนี้ นี่เป็นไขควงไฟฟ้าเป็นสว่านและกระแทกได้ด้วย มาดูกันว่าสว่านแบตบ้านกล้วยใช้ทำอะไรกันบ้างไอเป็นไขควงไฟฟ้า ปรับกระแทกเร่งรอบได้ใช้เจาะปูน ใส่ดอกเจดีเจาะเหล็กได้ ใส่แป้นขัดฟองน้ำแบบนี้ก็เอามาขัดรถได้อีก พื้นเป็นตะไคร่ก็เอามาใส่หัวแปรงขัดพื้น ขัดออกให้หมด สะอาดเอี่ยมเลยหม้อเลอะเป็นคราบดำขัดไม่ออกก็ใส่สกอตไบรท์มาขัดหม้อ คราบสนิมคราบเขม่าออกหมดเลย ดู พี่บูมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าขัดหม้อเก่ง
หม้อขาวโบ๊ะ
สถานีต่อไปห้องน้ำเลย เปลี่ยนมาเป็นสกอตไบรท์ขัดพื้นห้องน้ำคราบออกมาเยอะมากเลยทุกคน หลังจากที่พี่บูมขัดไปแล้วเรามาล้างน้ำออกดูกันค่ะ
อ่ะพื้นห้องน้ำแล้วเคยขาวขนาดนี้ด้วยเหรอเนี่ย
พี่บูมพี่บูมคราบตรงนั้นยังไม่หลุดนี่นี่นี่และสุดท้ายเป็นสาย ดี ไอ วาย ก็ขัดส้วมด้วย สว่านแบตกันไปเลย
กูว่าหมุนเร็วไปเดี๋ยวขัดทีขี้กระจายเหี้ย
พี่บูมปรับรอบต่ำๆหน่อยค่ะ แล้วตอนเนี้ยพอได้สว่านแบตแล้วก็ชุดแปรงตัวนี้นานะทำให้งานทำความสะอาดเนี่ย ของคุณพ่อบ้าน ง่ายขึ้นเยอะเลย
ทำไมถึงเป็นเพราะบ้านอ่ะ
รักเมียก็ต้องช่วยงานเมียไง ดูสิขัดซะสะอาดเอี่ยมเลยสารพัดประโยชน์ขนาดเนี้ย
สามีเหรอ
ไม่ใช่สว่านแบตใครอยากได้นะคะ เดี๋ยวกุ้ยใส่ลิงก์ไว้ให้ค่ะ หรือว่าหัวแปรงขัดนะกุ้ยก็ใส่ลิงก์ไว้ให้แล้ว ไปตามกดสั่งซื้อกันได้เลยสำหรับเพื่อนๆที่รับชมผ่าน YouTube และช่องทางโซเชียลอื่นๆ เดี๋ยวกุ้ยใส่ลิงก์ไว้ให้ในรายละเอียดวิดีโอนะคะสำหรับวันนี้ชมคลิปวิดีโอจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยนะ ขอบคุณค่ะ